สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาไปใส่คำบรรยายนะครับให้กับ คลิป YouTube นะครับ ให้ เว็บ ให้กับคลิปของเรา นะครับเพื่อที่จะ เพิ่มการมองเห็นนะครับ เพิ่มการค้นหาให้กับ YouTube นะครับผมช่องของเราหรือว่าคลิปของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ กดเข้าไปที่ Google นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า YouTube Studio นะครับ YouTube Studio ตัวนี้นะครับ ซึ่งการใส่คำบรรยายนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็ต้องทำเองนะครับแต่ตอนนี้ นะครับ YouTube เขา จัดทำให้นะครับ เราเรียบร้อยนะครับ แต่นะครับมีหลายช่องนะครับบอกว่า ต้องเข้าไปทำ คลิปนะครับ ต้องเข้าไปทำคลิปนะครับหลังจากที่เราได้ อัปโหลดคลิปนะครับไปแล้วนะครับ1วันนะครับ ก็คือยกตัวอย่างเช่นวันนี้ เรา อัดคลิปใช่ไหมครับแล้วก็อัปโหลดนะครับ ต้องอีกวันหนึ่งนะครับเราถึงจะเข้าไป ทำคำบรรยายได้นะครับ ก็ เข้ามาที่ YouTube Studio นะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมาหน้านะครับหน้า YouTube Studio ของเรานะครับแล้วก็ นะครับเลือกไปที่ตัวนี้นะครับ คำบรรยายนะครับผม อันนี้ผมใช้ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้า ผ่านมือถือนะครับก็ ลอง ใช้งานกันดูนะครับ กดไปที่คำบรรยายนะครับก็จะมีคลิปวิดีโอนะครับที่ ได้จัดทำไว้นะครับเมื่อ หลายปีก่อนเลยนะครับ <laughs> ปี 64 นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาลองเทสนะครับว่าคำบรรยาย นะครับจะสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับก็ จิ้มไปที่นะครับคลิปของเรานะครับผมจะ ใช้จิ้มไปที่คลิปนี้นะครับประชุมผู้ปกครองนะ กดไปที่คำบรรยายก่อนนะครับแล้วก็ อันนี้นะครับก็จะเจอนะครับคำบรรยายนะครับ ก็จะเจอคำบรรยายนะครับอยู่2อันนะครับอันนี้กับอันนี้ให้เรากดตรงนี้นะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ ผมก็กดนะครับ ขอโทษนะครับไม่ใช่กดนะครับให้เราเอา เมาส์นะครับไปคลิกที่ดินสอตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไทยคำบรรยายอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เอาเมาส์ไปชี้ตรงนี้นะครับ ผมก็จิ้มเลยนะครับ นี่นะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ ก็จะมีคำบรรยายขึ้นมานะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นแบบสุดยอดเลยนะครับ นี้เป็นคำบรรยายนะครับผม ที่ YouTube นะครับ ที่ YouTube ได้จัดทำไว้ให้นะครับ โอเคนะครับ ก็จากนั้นนะครับเราก็ตรวจสอบคำนะครับว่าถูกไหมอย่างเงี้ยนะครับ พิมพ์ถูกไหมมีตัวไหนผิดบ้างนะครับ จากนั้นก็กดเผยแพร่ได้เลยนะครับ แล้วก็ลองกลับไปดูคลิปของเรานะครับ ว่าจะมีไหมนะครับ อันนี้เป็นประชุมผู้ปกครองนะครับ เมื่อ นี่เห็นไหมครับ มีขึ้นแล้วครับเนี่ยครับ ตรงนี้ครับ โดยเน้นเรื่องความปลอดภัยนะครับ เนี่ยครับผม นะครับ ก็มีคำบรรยายขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ใช้ได้นะครับผม ก็โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับท่านที่อยากจะทำคำบรรยายคลิปนะครับ โดยไม่ต้องพิมพ์เองนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ